สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะหลังจากหวยออกแล้วเจอกันหลังหวยออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักฮ้อนจักหนาวแล้วบาดนี้มาดาม แดดแอมแต้มซะบัดหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อตั้งแต่ศูนย์สามขึ้นฮอดศูนย์เก้ามาออกศูนย์ศูนย์พะนะ ปาดเจ็บปวดรวดร้าวพ่อแม่พี่น้องมาดามว่าแล้วมื้อเช้าเสียวหกหยังมาเสียวหกหยังมาเอา เอาหกสองมาเสยอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหกแล้วหกอีก บ่หมดกับบ่ยังทอเก่าเอ้า สิมาเว้าให้ฟังว่าของผู้ใดเข้าแน่เนาะค่ะเนาะ จะเอาของเซียนเซียนว่าของใครเข้ามั่งเดินมั่งยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะเด้อปะ อันนี้ก็จะเป็นของเลขมีที่มานะคะของเลขมีที่มาเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง ได้ตามเพิ่นบ่เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดนะ รูดหกกับ เจ็ดนะคะจับคู่เข้าไปที่หกสองตรงๆแบบไม่ต้องกลับ เกือบแตกสามตัวพ่อแม่พี่น้องหกเก้าก็มีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ สูตรตัดนะคะสูตรตัดของเขาเข้าไปที่ หกสองตรงๆเพราะเขาตัดที่หก รูดหก สูตรตัดลงวันที่สิบสี่นะคะ ลงวันที่สิบสี่สูตรตัดเพราะว่าสรุปสูตรตัดให้ทุกเซียน แล้วสูตรเต็มลงตั้งแต่วันที่แปด ลงตั้งแต่วันที่แปด เพราะว่ามาดามจะเขียนวันที่ที่ไว้ให้เนาะค่ะเนาะ จะเขียนวันที่ไว้ให้ตลอดพ่อแม่พี่น้องลงของผู้ใดไปมาดามจะได้เขียนวันที่ไว้เพราะว่าหลายเซียนเดี๋ยวสิบ่ได้สับสนเนาะบ่ได้เอาลงมาซ้ำกันเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องมีไผใดไผตามบ่ เพราะว่ามี เอฟ ซี เรียกร้องเข้ามาเยอะอยู่อยากได้ของเลขมีที่มาเนาะ เพราะว่าลงคลิปให้ตั้งแต่วันที่แปดอ่ะเรามาดูกันว่าของใครเข้ามั่งนะคะ แล้วก็จะมีของเลขมีที่มาเข้าไปที่หกสองตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลขเด็กแฝดเด้อค่ะ ของเลขเด็กแฝด เข้าไปที่สองหกเข้าตัวกลับ แต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่านนะคะของเลขเด็กแฝด แล้วก็ของปู่บุญมีของปู่บุญมีมาแบบนี้อีหลีที่มาดามบอกเนาะ มาดามว่า ให้ระวังตัวนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องว่าสั่นมาทั้งสามตัวเลยค่ะของปู่บุญมี สามตัวบนแตกเลยนะคะคือจะเป็นตัวนี้เนาะค่ะเนาะสูตรข้ามเสียนของปู่บุญมีเด้อค่ะ อ่ะ ของปู่บุญมีเข้าไปสูตรข้ามเสียน เอาตัวรูดเนาะมีแต่ตัวรูดเข่าสุดๆเนาะ แล้วมาดูความปังของลุงส่งมีไผได้ตามของลุงส่งบ่เนาะ ของลุงส่งลงให้วันที่เก้านะคะ ของลุงส่งลงให้วันที่เก้า หลังจากลงของ เลขมีที่มาแล้วก็ลงของลุงส่งให้เนาะเพราะว่าของลุงส่งเข้าไปที่ห้า หกนะคะที่หกห้านะตรงๆสองงวดติดนะรัฐบาลไทย งวดนี้ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวจับคู่เข้าไปที่โสหที่สองหกพ่อแม่พี่น้องเข้าตัวเน้นตัวเจาะแล้วแตกสามตัวค่ะ สามตัวตัวพ่อแม่พี่น้อง ของลุงส่ง แตกสามตัวโต๊ดค่ะ มีไผใดไผปังกับลุงส่งบ่นอ ของลุงส่งปังสุดๆค่ะปังสุดๆค่ะ ของลุงส่งปังสุดๆค่ะดีใจกับคนที่ได้เนาะ มีไผใดไผตามของลุงส่งบ่นอค่ะ คันมีไผใดไผตามคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ อ่ะต่อไปเป็นของใครที่เข้าที่ปังเนาะมาเบิ่งไปน้ำกันว่าเซียนเซียนที่ให้มามีของใครเดินมั่งเนาะค่ะของอยอด เข้าไปแต่เก้านะคะ รูดเก้าเข้าไปเก้าเด้อค่ะ เข้าแต่ตัวรูดเนาะ ของชอแช่ชายไม่ผ่านเนาะ ของตาพงใจดีเข้าไปที่ศูนย์นะคะตัวรูด ตัววิ่งตัวรูดของตาพง แล้วก็สูตรตัดของตาพง ก็เข้าไปที่ ศูนย์นะคะ สูตรตัดจะเป็นประมาณนี้นะคะนี่จะเป็นสูตรตัด ลงให้วันที่สิบสี่สรุปทุกเซียนเนาะค่ะแต่ของตาพงใจดีลงให้วันที่แปดนะเพราะว่าของตาพงใจดีเข้าไป ห้าเก้าตรงๆงวดที่ผ่านมา ของตาพงใจดีเข้าไปที่ห้าเก้าตรงๆงวดที่ผ่านมางวดนี้เข้าไปแต่ตัวรูด เข้าไปแต่ศูนย์นะคะจับคู่ให้เฉียดอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องให้ศูนย์สองออกศูนย์ศูนย์เนาะ ไอ้เนาะจักออกมาได้จังได้พ่อแม่พี่น้องว่าบ่ ออกมาได้จังใดศูนย์ศูนย์พะนะ ข้างบน หก เก้าหกสองพะนะ มาอีกอีหลีพ่อแม่พี่น้องหกมาดามเว้ามือเศร้านี่เนาะถ้าถ้ามีใครเข้าไปดูคลิปของมาดามจะรู้เลยว่ามาดามพูดว่ายังไงเนาะ มาดามบอกว่า สิมาอีกอยู่บ่ละหกว่าสั่น คันหกมาเสี่ยวหยังมาเสี่ยวใส่หยังเอาหกศูนย์เด้อมาดามว่าเนาะเพราะว่าของมาดามมีหกศูนย์เนาะ บ่เอาหกศูนย์พ่อแม่พี่น้องเอาศูนย์เอาหกสองมาเสยเนาะ เฮ็ดบาปเฮ็ดเว้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของเลขลับนางฟ้าเข้าไปแต่หลักร้อยเนาะเข้าไปที่เก้านะคะจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะของเลขลับนางฟ้าก็ถือว่าเดินดีนะลงให้วันที่สิบสามนะของเลขลับนางฟ้า ของเลขล็อกกิ๊ก ตัวรูดนะคะเข้าไปที่ศูนย์ล่างนะคะจับคู่ให้มึงรู้พ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นมีหกมีหนึ่งเนาะ แล้วก็มีศูนย์ ตรงกันที่ศูนย์นะ ทั้งบนและล่าง บ่มาเอามากระดอกกระเดียศูนย์แหมเอายังมากก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอายังมากก็ได้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ก็ว่าไปเนาะ จังใดจังว่ามาจังสั่นเนาะ ล่างคือล่างค่ะเข้าตัวรูดนะคะ เนาะของเลขล็อกกิ๊กถือว่าผ่าน ยังใช้ได้อยู่อ่ะรอติดตามชม รอติดตามชมถ้าใครจะตามของ ล็อกกิ๊กนะคะแล้วของมาดามพ่อแม่พี่น้อง ของมาดามตัวรูดเข้าทั้งบนและล่าง หลักร้อยแล้วก็ศูนย์ศูนย์ มาดามซื้อตั้งแต่สามศูนย์จนฮอดเก้าศูนย์พ่อแม่พี่น้อง มาดามว่าเอาศูนย์หยังมากก็ได้ บ่เอามา เอาแต่ศูนย์ศูนย์มา ข่อยก็บ่ถืกแล้วจิแม่นลบข่อยคักเนาะ ซื้อตั้งแต่ศูนย์สามจนฮอดศูนย์เก้า หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าได้พ่อแม่พี่น้องแต่บ่ได้ลงในสูตร แล้วก็เจ็ดศูนย์ก็เอาเพราะว่าจุดธูปได้เมื่อเช้าเนาะลงในกลุ่มห้าเจ็ดศูนย์ ก็ลงแต่ในกลุ่มให้ตรงกราบขอโทษขออภัยพวกเขาเนาะของมาดามถือว่าผ่าน เข้าไป เข้าไปตัวรูดนะคะ ของของเลขลับนางฟ้าลืมให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ตัว สูตรตัดเพิ่นก็เข้าไปที่เก้าเด้อค่ะเด้อของเลขลับนางฟ้านะคะ แล้วก็ ของมาดาม สูตรตัดของมาดามก็ผ่านเนาะ สูตรตัดของมาดามก็ผ่านอ้าวไปเอาไปไว้ใส่ละพ่อแม่พี่น้องย่ามที่เอา โอ้ยเนาะ เพราะว่าของมาดามให้ศูนย์ศูนย์เนาะ ของมาดามให้ศูนย์ ซื้อตั้งแต่ศูนย์สามสามศูนย์จนฮอด รูดศูนย์เม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้องออกมาได้ศูนย์ศูนย์ของมาดาม รูดศูนย์เม็ดเดียวสูตรตัด ซื้อมดสู่หางพ่อแม่พี่น้องติดศูนย์ เอา บาทจังใดบาทนี่พ่อแม่พี่น้องและตัวรูดเข้าทั้งบนและล่างเนาะอ่ะ ติดตามชมต่อไปอยากได้ของใครคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามให้ เดี๋ยวตามให้ ของปู่น้ำโสมไม่ผ่านเนาะค่ะ ของปู่น้ำโสมไม่ผ่าน มีแต่ศูนย์คือกันเนาะ แล้วก็ของ ปู ศูนย์เจ็ดเข้าไปที่สองแล้วค่ะ ของปูศูนย์เจ็ดเข้าไปที่สอง จับคู่ให้ ไม่ถูกเนาะค่ะเนาะ ตัวตัวเด่นเพิ่นบัดแม่นสองแต่ว่าจับคู่ให้บ่มีสองพ่อแม่พี่น้อง อ่ะรอติดตามชมตัวเด่นมาเนาะ แต่จับคู่ให้ไม่ถูก เบิ่งไปน้ำกันว่าของผู้ใดเขาแน่พ่อแม่พี่น้องเราจะได้ตามถูกเนาะค่ะเนาะของอเสรี ของอเสรีพ่อแม่พี่น้อง ให้หกหนึ่งหนึ่งหกออกหกสองให้หกสามสามหกออกหกสอง อยู่ตรงกลางพ่อแม่พี่น้อง อยู่ตรงกลางแล้วก็ให้หน่อยมากของอเสรีน่าติดตามเนาะ น่าติดตามน่าติดตามพ่อแม่พี่น้อง ของอเสรีเพราะงวดก่อนสูตรเต็ม เข้านะของอเสรีหกสองนะ ก็ออกได้ออกดีเนาะออกหกสองแล้วก็มาออกหกหายังมาออกหกสองอีกโอ้ยเนาะบ่หมดกับบ่ย่างทอเก่าละค่ะ มาดามก็สิได้แตะโอ้ยนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีไผโอ้ยคือมาดามบ่เนาะ ของคนสารคามก็ไม่ผ่านเนาะค่ะเนาะ ของคนสารคาม ของเซียนนมหลุดค่ะงวดนี้หลุดเนาะ งวดก่อนนี้เข้าไปตัวรูดเนาะ จับคู่ให้ไม่ถึง จับเกินงวดก่อนให้ เก้าสามออกเก้าห้าเนาะ งวดนี้หลุดค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยเพราะลงให้ตั้งแต่วันที่แปดนะของเซียนนม ของเซียนนมก็ลงให้วันที่แปดแล้วค่ะเนาะ อ่ะของปู่อุบลของปู่อุบลก็หลุดค่ะของปู่อุบล วิ่งแปดบนวิ่งเจ็ดล่างหลุดคือกันค่ะอ่ะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ดีใจกับคนที่ได้คนที่ยังไม่ได้ต่อลาวพัฒนาพ่อแม่พี่น้องมือนี่ ตอนนี้ห้าน้อยกำลังออกเนาะมาดามเบาก่อนหวยละ ห้าน้อยจะออกไปต่อห้าน้อยพ่อแม่พี่น้องถ้าใครเจ็บหนักไปพักที่ฮานอยก่อน แล้วก็ต่อด้วยลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้อ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ